เค
ยินดีกับลูกสาวด้วยนะคะ เกียรตินิยมอันดับ1ค่ะ ทุกๆคนต่างมาแสดงความยินดีกับน้องซอนะคะ เรียนจบแล้วจ้า ดีใจด้วยลูกสาว ขอให้สุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปก็ถ้าอยากจะเรียนต่อ ก็ขอให้สุขสมหวังดังเช่นเคยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อลูกเด้อ ดอกไม้สีสวยค่ะ
1 2 1 2 โอเค 1 2